แก๊งของผมมีพลังวิเศษ ถ้าผมสัมผัสตัวใคร ผมจะอายุสั้นลง4 ปี
ไทม์ ทำไมเธอไม่เคยโดนตัวเขาเลยอะนี่เธอรังเกียจเขาเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือ
ไม่รู้เราเลิกกัน
เอ้ยเดี๋ยว
ถ้าผมจามผมจะย้อนเวลา4 นาที แฟนผมกำลังมาคุณหลบในนี้ก่อน
คุณจะทำอะไรอ่ะ นี่คุณนอกใจฉันเหรอ
โอ้ยทำไมมาจามตอนนี้วะความแตกหมดเลย
ผมได้ยินความคิดของคนอื่น4 นาที
แต่งตัวก็ดีแต่ให้ตังค์แค่5 บาทเองเหรอวะ
ผมเปลี่ยนใจละ ให้100เลยดีกว่า
ถ้าจะให้แค่เนี้ยก็กองไว้ตรงนั้นแหละ
ก็ให้แล้วนี่ไง จะเอาอะไรอีกอ่ะ
ถ้าผมสัมผัสใครเกิน4 นาทีคนนั้นก็จะกลายเป็นตุ๊กตา
แม่รักหนูนะลูกไตเติ้ล
แม่ แม่ ผมผิดเอง ผมทำให้แม่ต้องกลายเป็นตุ๊กตาผมขอโทษ
พวกเราต่างก็ต้องการสิ่งที่จะมาแก้คำสาปนี้
เจลของฉันแก้คำสาปได้ทุกอย่าง
ผู้หญิงคนนี้มีเจลแก้คำสาป
พวกเราต้องเอาเจลนั้นมาให้ได้
กูเห็นด้วยเพื่อน
ไข่เริ่มก้อน
กูเอง
เฮ้ยทางโหน
สวัสดีค่ะคนไข้เป็นอะไรมาคะ
เป็นโรคไตครับ ไปหาหัวจามครับ
ตามหาหัวนมเหรอคะ ไปเล่นมุกนี้ไกลๆเลยค่ะเชยมาก
อ๋อพอดีช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับอะครับอยากวัดความดันหน่อย
อ๋อได้สิคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เรามาตรวจกันดีกว่าค่ะ
นี่ได้มาแล้วเอามาแบ่งกันใช้เว้ย
ให้ผมขอลองก่อน
อะไรพี่เอามาพี่ก่อน
ให้ผมก่อนดิ
พี่ก่อน
อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย ระวังหน่อยดิวะ
ก็พี่ไม่ให้ผมใช้ก่อนนี่
เอาแต่ใจเป็นเด็กไปได้
แล้วเราจะทำไงกันดีวะ เจลหล่นพื้นไปหมดแล้วเนี่ย
หรือว่าพวกเราจะไม่มีทางหายจากโลกนี้กันวะ ขนาดได้ของมาแล้วยังไม่ทันใช้ก็เละไปแล้ว
ผมว่านะ เราต้องกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกรอบ
เฮ้ย ผมหายไปโรคเคล็ดแล้ว ขอบคุณหมอมากเลยครับ
Yes! นี่แสดงว่าบนโลกเนี้ยไม่ได้มีแค่พวกเราเหรอที่มีพลังวิเศษอะ
พวกนายเข้าใจถูกแล้ว
อย่าบอกนะคุณรู้ว่าพวกเรามีพลังวิเศษอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วและฉันก็รู้ด้วยว่านายคนนี้อ่านใจของฉันได้ เพราะฉันก็มีพลังนี้เหมือนกัน
How the hell are we supposed to get rid of these stupid powers? ฮะ แล้วพวกเราจะหายจากพลังวิเศษบ้านนี้ได้ไง
มันไม่มีทางแก้หรอกแต่ฉันช่วยพวกนายได้
คุณทำอะไรพวกเราอะ
ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้นะ
ฉันจะบอกก็ได้ว่าฉันคือใคร ฉันคือแม่มดล่าพลังวิเศษยังไงล่ะ นี่แกย้อนเวลามา4 นาทีงั้นเหรอ ปล่อยฉันนะไอ้พวกบ้า
เช ฉลาดจัดน้องใครวะ